สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามากันในเกมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอัปเดตเกี่ยวกับรายละเอียดตัวละครเข้าในเกมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็ได้มีคลิป teaser นะครับผมจากตัวของช่องหลักของ Etheria Restart นะครับถ้าหากว่าใครอยากจะเข้าไปดูนะครับผมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ description เป็นคลิปจาก Official ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง 2 ตัวละครนี้กันนิดนึงละกันนะครับผมก่อนตัวละครจะเข้ามา เพื่อบางคนถามว่าตัวละคร 2 ตัวนี้จะเข้ามาประมาณวันไหนนะครับผมก็ให้เข้าใจว่าตู้ของนิวโฟเนียกับบาสบี้เนี่ยออกเมื่อไหร่นะครับผมตู้ก็จะเข้ามาในทันทีในวันถัดไปนะครับตอนนี้เนี่ยก็เหลืออีกประมาณ 5 วันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปดูทีละตัวกันเลยละกันนะครับผม UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
มากันที่ตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ ตัวละครตัวแรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Plume นะครับผมจะเป็นฮีโร่ธาตุมืดนะฮะโดยตำแหน่งของเขาเนี่ยจะเป็นสาย support debuff นะครับซึ่งจะเน้นในเรื่องของการ debuff อีกฝ่ายนะครับผมหรือว่าการลดสถานะอีกฝ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถในการล้าง buff ต่างๆ ที่อยู่ในตัวของเป้าหมายอีกด้วยนะครับโดย debuff ต่างๆเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ debuff ลดเกราะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น ลด speed นะครับผมแถมยังมีในเรื่องของการทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถเร่งเกจได้นะครับผมแบบ passive นะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมทุกๆ skill ของ Plume เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีการโจมตีที่ skill 1และก็ skill 3เท่านั้นนะครับแล้วก็ skill 1เนี่ยก็ตีแบบหมู่ด้วยทำให้ตัวละครตัวนี้แต่ที่ผมดูเนี่ยตัวละครหลักๆเนี่ยก็จะโดดเด่นมากๆนะครับผมในเรื่องของการแจก debuff นะครับและคิดว่าน่าจะมาเป็น meta ใหม่ในทีมสาย speed อีกด้วยนะครับผมจากตัวของ passive ของเขาเนาะโดยในตัวของ Plume เนี่ยถึงแม้ว่าตัวละครเนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้าเกมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอตัวละครเข้าเกมเนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนความสามารถเพิ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมาแบบนี้เลยเนี่ยก็ต้องลองดูละกันนะครับโดย skill ที่ 1 ของ Plume นั้นนะครับผมจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Curse Field นะครับผมเป็นเวลา1 turn ด้วยกันเจ้าตัวของ Curse Field เนี่ยจะเป็น debuff ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ที่แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำการลด speed ของศัตรูด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะลดเป็นระยะเวลา1 turn ด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ skill การโจมตีที่1นะครับผมส่วน skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น Passive Skill นะครับผมโดยจะมีผลอยู่ตลอดเวลานะครับโดย skill นี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับผมโจมตีศัตรูที่ติด debuff ตัวของ Curse Field อยู่นะครับผมจะทำให้เพื่อนร่วมทีมตัวนั้นๆเนี่ยทำการเร่งเกจ turn ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะเร่งเกจ turn เนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนว่าการเร่งเกจ turn ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับทีมสาย speed มากๆนะครับผมเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเข้า turn ได้ค่อนข้างเร็วนะครับอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าหากว่าเขาเพิ่มเกจ turn ให้กับตัวเองด้วยในกรณีที่ตีศัตรูที่ติด debuff นี้อยู่เนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยวน turn กลับเข้ามาเร็วด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน skill ที่3นะครับ Ultimate Skill เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็น Ultimate Skill ที่สามารถล้าง buff ศัตรูได้นะครับแล้วก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติได้ด้วยนะครับโดยการโจมตีของเขาเนี่ยจะโจมตี3ครั้งนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสลบ buff ออกนะครับผมและมีโอกาสทำให้ติดเกราะแตกแล้วก็ติดสถานะ Weakness นะครับโดยสถานะ Weakness เนี่ยนะครับผมถ้าจะให้พูดตามตรงก็คล้ายๆกับ Hack In ของ Cross นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ความสามารถเดียวนะก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเบาลงนะครับผมแค่นั้นเองนะครับจะไม่มีในเรื่องของการสร้าง damage เพิ่มขึ้นเพราะว่าการสร้าง damage เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ debuff skill 1แล้วนะครับ เท่าที่ดูในเรื่องของ skill 1 2 3 แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็น debuff ที่สามารถไปได้หลากหลาย content กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สามารถใช้แทนในตัวของ debuff ที่ไม่สามารถลบ buff ได้นะครับผมในกรณีที่เราเนี่ยอาจจะเอาไปลงเทอร์มาตอนหรือว่าออโรรานะครับผมหรือว่าการลง PVP ก็เช่นกันนะครับคิดว่าในทีมสาย speed เนี่ยก็น่าจะมีคนจับตัวเนี้ยมาเยอะมากขึ้นนะครับผมในเรื่องของความสามารถในการเร่งเกจแล้วก็การสร้าง debuff นะครับผมแล้วก็การลบ debuff แบบหมู่นะครับในตัวของ Plume เนาะ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่ 2 กันบ้างนะครับ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวใหม่ธาตุมืดเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวละคร4ดาวเนาะจากความสามารถสกิลต่างๆที่ผมดูคร่าวๆแล้วนะครับ เพราะว่าสกิลของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษมากขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะเหมือนจะเป็นตัวละครตัวแรกที่มี passive พิเศษ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Hizuki Mari นะครับผมเป็นตัวละครธาตุมืดสาย control นะครับผมก็คือสาย CC นั่นแหละนะครับ โดยตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถที่สร้างความเสียหายแบบหมู่ และทำให้ศัตรูเนี่ยติดหินนะครับผมซึ่งมันจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเล่น PVP เป็นหลักนะ คือในคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะเน้นในการเคาน์เตอร์พวกทีมสาย heal นะครับหรือว่าทีมถึกโดยเฉพาะด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ โดยออกแบบมาโดยการที่แบบว่าเล่น PVP แล้วก็เคาน์เตอร์ทีมถึกขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวแรกเนี่ยก็จะมีลิเลียมเข้ามา แต่ว่าเรื่องของสกิลเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันไปอยู่ พอสมควรเหมือนกันนะครับโดยสกิลที่ 1 ของฮิซุกิเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับผมแล้วก็ลดเกจสั้นๆง่ายๆ แค่นั้นเลยนะครับไม่มีอะไรมากเนาะ ต่อมานะครับสกิลที่2นะครับเป็นสกิลที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็น ตัวของ buff ใหม่นะครับผมที่ส่งผลทั้งตัวเองแล้วก็ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าส่งผลมากขนาดไหนเดี๋ยวต้องดูในการใช้งานอีกทีหนึ่งเพราะว่าในคลิปเนี่ยเขาก็ยังอธิบายได้ไม่หมดนะครับผมเพราะว่าในคลิปเขาอธิบายว่า passive skill 2เนี่ยจะเป็น passive aura นะครับที่จะส่งผลทั้งทีม ซึ่งคำว่าส่งผลทั้งทีมเนี่ยผมยังคาใจอยู่ในหลังจากประโยคนี้ละกันเนาะเดี๋ยวค่อยฟังดูละกันนะครับโดยเขาบอกว่าจะทำการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับอันนี้คือเราพอเข้าใจได้ว่าเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเรานะครับผมต่อมานะครับเขาบอกว่าจะทำการลดการรักษาให้น้อยลงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันมีผลกับฝั่งตัวเองด้วยนะครับผมหรือว่ามีผลแค่ฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าเขาอธิบายมาแค่นี้จริงๆนะครับผมอันนี้เนี่ยจะต้องดูเพิ่มเติมนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับผมในตัวละครของทีมเราเนี่ยนะครับผมที่มีการ buff เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยที่เป็นออร่าแล้วจะไม่สามารถรับ buff ต่างๆที่เพิ่มพลังโจมตีได้อีก ไม่ว่าจะเป็น buff ที่เพิ่มพลังโจมตีจากตัวของเฟย่าตัวของนิมโฟเนียแต่ว่าตัวของโลนิมโฟเนียเนี่ยยังไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าที่เป็น buff เพิ่ม Attack เนี่ยจะไม่เพิ่มนะครับหรือว่า buff เพิ่ม Attack ที่มาจากวอลเลเรียนอะไรพวกนี้ก็คือจะไม่สามารถรับ buff พวกนี้เพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าตัวของ buff เนี่ยมันจะส่งผลเป็นออร่าอยู่แล้วเนาะอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลที่2ส่วนสกิลที่3นะฮะก็จะเป็นสกิลที่สร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะติดหินนะครับผมแล้วก็ยังมีการลดการต้านทานการป้องกันสถานะผิดปกติอีกนะครับก็ถ้าใช้จริงๆก็คล้ายๆกับมาเวลนะครับแต่มาเวลเนี่ยมันจะเป็นการลดเกจเนาะแล้วก็ลด resist ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการแช่แข็งไปเลยนะครับผมแล้วก็ลด resist แทนนะครับส่วนจำนวน turn นะครับก็คงจะ1 turn เหมือนกันเนาะเพราะว่าในคลิปก็ไม่ได้อธิบายไว้นะครับหลักๆ2ตัวละครนี้นะครับผมที่จะเข้ามาใหม่นะครับ โดยอย่างที่บอกเลยนะครับผมว่าถึงแม้ว่ามันจะมีออกมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับในตัวของ Plume เนี่ยก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าติด debuff เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ต้องทำ ACC เยอะไหมสามารถผันตัวเป็น damage กึ่ง debuff ได้หรือเปล่านะครับถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะมันก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ในการติด CC ของเขาไม่เยอะเนี่ยก็คงจะทำได้แค่ในเรื่องของการมาแปะ debuff แล้วก็เร่งเกรดให้กับทีมนะครับส่วนของฮิซุกิเนี่ยก็ต้องดูอีกทีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าออร่า skill 2ของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานเยอะมากๆเนี่ยมันอาจจะมาแทนที่ตำแหน่งของโอบอลนะครับผมได้เลยนะครับในการที่เราเนี่ยเอามาเล่นเป็นตัว CC ตัวเปิดนะครับผมเพราะว่าออร่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลกับทีมค่อนข้างที่จะเยอะกับอีกฝ่ายค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับใครยังไม่ได้เตรียมเพจเอาไว้ก็อย่าลืมไปฟาร์มตัวของคอนเทนต์ต่างๆในเกมไว้ละกันนะครับผมมีเวลาอีก 5 วันเนาะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ